ไม่ได้ไปกับเมื่อคืนไปวิ่งทุ่งศรีเมืองมาค่ะ
โอ้ โห โอ้
วันนี้พักค่ะ
สาธุสาธุเราไปออกกำลังกายมา สาธุสาธุสาธุ ไม่ได้ไล่ทุเรียนแล้วคุณโยม นิ่มทุเรียนมาตะกี้นี้ สาธุสาธุ วันนี้เป็นวัน อาทิตย์ที่ เก้า เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณโยมนีรนุช ชาติกานนท์ได้มาทำบุญตักบาตรในวันนี้ อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุณโยมนีรนุช ชาติกานนท์พร้อมด้วยครอบครัว ขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทอง อายุวันนะสุขะพละทุกขิพาลาติกาทุกเมื่อเทิน ส่วนท่านที่สองคือคุณโยม สกลพัฒน์พรสดินนพคุณได้มาทำบุญตักบาตรในวันนี้ อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุณโยม สกลพัฒน์พร้อมด้วยครอบครัวขอมีพรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทอญ ส่วนท่านที่สามคือคุณโยมนิ่ม ประนอมบัวใหญ่มาทำบุญตักบาตรในวันนี้ มาถวายทุเรียนด้วยก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุณโยมนิ่ม <coughs> ประนอมบัวใหญ่พร้อมด้วยครอบครัวขอมีบารมีแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันโตสัพพะโร
โค
วินาศตุมาเต
ภวัตวันตราย
โยสุขีทีกายุโก
ภวะ
อภิวาทนาสีเลียสเนียจัง
พุท
ธรรมจายโนจัตตาร
โล
ธรรมังวัฏันติอา
ยุวัน
โนสุขังภาลังสาธุสาธุ